อ่ะมื้อนี้มาแก้ปัญหา มอเตอร์ หลุดครับ ก็เลยเชื่อมไม่เชื่อมติดกับใบพัดเลย มันมีแดดครับ ตอนนี้ บ่ายสามครึ่ง เป็นโมโนสี่แผง สามร้อยสี่สิบวัตต์ครับ เป็ดปั๊มสองแรง พันห้าร้อยวัตต์สิบสามคิว ของ ของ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  ของเอียงเหรอเนี่ยของมิซูแม็ก นี่ก็ได้สองปีแล้วครับสองปีกว่าแล้ว นี่ก็วัด นี่เป็นโวลต์ รอบมอเตอร์ครับพันแปดร้อยกว่า อ่าหนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดแอมป์ นี่เป็นอ่าแผงของยี่ห้อ นี่โจไดที่ โจไดครับแผงของยี่ห้อโจได โมโน สามร้อยสามสิบวัตต์อันนี้ก็ติดได้ปีสองปีแล้วครับ นี่ก็เปิดประกันแล้วครับมาเซอร์วิสดูแลให้เพิ่น นี่ก็บอกให้เพิ่นเอานี่ออก คาออก น้ำก็ไหลแหละครับ ขนาดบ่มีบ่มีหยังเลย แดดก็บ่มี มีบริการหลังการขายครับมันก็ต้องมีครับ แต่ก็บ่ได้รับงานไกล ท่อออกสองนิ้ว น้ำไหลครับเนาะ มันก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ครับ